ทีมยอดแย่ของพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 15 มาแล้วนะครับผมโอ้ยใครที่ติดทีมนี้บอกเลยว่าไม่ค่อยน่าภูมิใจสักเท่าไหร่นะ ทีมยอดแย่มาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นโรบินลูฟนะครับจากซันเดอร์แลนด์นะครับผม แบ็คขวาครับไคลวอลเกอร์เบอร์ลี่ครับกองหลังครับผมมีอิบราฮิมาโกนาเต้ลิเวอร์พูลครับ <laughs> พลาดแล้วพลาดอีกแล้วจะพลาดต่อไปไหม เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ อ่ะคนต่อมาแล้วครับผมมีเซฟฟานเดอร์เบิร์กนะครับผมจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็เทนฮูมนะครับผมจากซันเดอร์แลนด์นั่นเองครับ กองกลางกันบ้างนะครับผมมีอันเดนะครับจากวูฟนะครับแดนเอนดอยนะครับจากฟอร์เรสนะครับแล้วก็โอมารีเอ็กกินสันนะครับจากฟอร์เรสนะครับแหมเรียกว่าฟอร์เรสช่วงนี้นี่ดูแย่ไปนะดูแย่ไปนะอ่ะกองหน้าครับผมมีอเลฮานโดกานาโชนะครับผมจากเชลซีนั่นเองครับ <laughs> ใครบอกว่าย้ายจากผีได้ดีทุกคนก็ลองดูแล้วกันแล้วนะว่าเป็นยังไงนะอ่ะคนต่อมาครับผมมิเกลมาริโนอาร์เซนอลนะครับแล้วก็เอบิลิเซ่เอเซ่นะครับผมจากอาร์เซนอลนั่นเองครับ กลับกันนะเนาะแอสตันวิลล่าเขาชนะไงอาร์เซนอลแพ้ก็มาติดทีมยอดแย่บ้างไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะ คิดเห็นกันยังไงลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยครับ